ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล
ในวันที่รุ้งทอแสง บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่3แค่แวะมาเอาของ ร่างระหงในเดรสสีหวาน ลุกขึ้นยืนช้าๆ เธอสัมผัสได้ถึงความรู้สึกสั่นชาที่ขาทั้งสองข้าง มือเรียวยกขึ้นไหว้อย่างอ่อนน้อมที่สุด เธอไม่เคยรู้สึกราวกับร่างกายไร้เรี่ยวแรงเช่นนี้มาก่อน ดวงตากล้าวจนแทบจะชนแสงนั้น มองเธอราวกับเศษเถ้าธุลีไร้ค่า ที่เขาเพิ่งจะเผามันจนมอดไหม้ สวัสดีค่ะ พี่ ผมแค่แวะมาเอาของเท่านั้น เชิญคุณตามสบาย เขาไม่ได้รับไหว้ แต่พูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก็จะหมุนตัวเดินออกไปจากตรงนั้น ทั้งที่เธอยังพูดไม่จบ ทอรุ้งทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ แค่เห็นดวงตาคมกริบที่จ้องมองเธออย่างดูแคลนนั่นแล้วทำให้รู้สึกตื้อตันในอกจนกินอาหารตรงหน้าไม่ลงเอาเสียเฉยๆ หญิงสาวรับประทานอาหารที่ตัวเองเพิ่งปรุงเสร็จนั้นต่อ เพียงแค่ 2-3 คำเท่านั้น ก็เก็บจานชามไปล้างคว่ำและเดินออกมาข้างนอก เธอทรุดนั่งลงบนโซฟาด้วยทำตัวไม่ถูก เนื่องจากเป็นคนอาศัยที่วิสาสะเข้ามาพักตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ แล้วตอนนี้เจ้าของบ้านกลับมาแล้ว เธอจึงไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี จึงคิดว่านั่งรอเขาอยู่ตรงนี้สักครู่ เผื่อเขาอาจจะมีอะไรพูดคุย หรือตกลงเรื่องขอบเขตต่างๆของการอยู่ร่วมกันในบ้านหลังนี้ บ้า บ้าที่สุดเลย แล้วจะไปไหนละเนี่ย คนที่บอกว่าจะแวะมาเอาของเดินงุ่นง่านอยู่ในห้องนอนของตัวเองอย่างตัดสินใจไม่ถูก เพราะคำพูดรุนแรงที่เขาเตรียมตัวมา ว่าจะพูดกับเธอ มันเลือนหายไปหมด ตั้งแต่เจอใบหน้าหวานเศร้าที่มองมายังเขาอย่างตื่นๆ ส่วนคำที่พูดออกไปว่า แค่จะแวะมาเอาของ มันเป็นคำพูดที่เขาหลุดปากออกไปเท่านั้น แล้วคราวนี้เขาจะไปไหนดี ในเมื่อใกล้มืดเต็มที จะไปนอนพักในห้องพักของรีสอร์ท ก็กลัวว่าจะเป็นที่คอหาของพนักงาน ซึ่งคงมองเขาอย่างแปลกๆ ที่ย้ายจากบ้านของตัวเอง ไปนอนในห้องพักสำหรับลูกค้า ไปบ้านคุณย่าก็แล้วกัน พึมพำกับตัวเอง เมื่อตัดสินใจได้ ก่อนจะเก็บข้าวของส่วนตัวที่จำเป็นใส่กระเป๋า แล้วหอบพะรุงพะรังลงไปข้างล่าง เขาชะงักเท้าที่กำลังก้าวลงบันไดขั้นสุดท้าย เมื่อเห็นหญิงสาวดวงหน้าเรียวหวาน ซึ่งนั่งอยู่บนโซฟา เงยหน้าขึ้นมามอง ดวงหน้าเศร้าโศกที่ทำให้เขากระอักกระอ่วนใจทุกครั้ง กับความรู้สึกแปลกแยกในหัวใจของตัวเอง ฮึ พ่อลูกกันจะต่างกันได้ยังไง เธอก็คงถนัดตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเหมือนพ่อเธอสินะยายตัวร้าย เสียงในหัวของเขาก้องเตือน ก่อนที่เขาจะชายตาไปมองคนตรงหน้าที่ยืนส่งยิ้มเจือนๆมาให้เขาแวบหนึ่งในเวลาเช่นนี้เขาไม่กล้าจะไว้วางใจใครอีกแล้ว เมื่อคิดถึงวันที่ทำให้เขากับพ่อและแม่ต้องจากกันไปตลอดชีวิต แม่รอผมด้วยสิครับ ตอนเย็นนี้เราค่อยไปพร้อมกัน ผมสอบวิชาสุดท้ายเสร็จวันนี้พอดี คุณวริศเขาลงแข่งพรุ่งนี้ไม่ใช่หรือครับ เขาจำได้ว่าทักท้วงแม่ของเขาไว้เช่นนั้น เมื่อคราวที่จะไปดูวริศ ซึ่งเป็นบุตรชายเจ้านายของบิดาแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งเขาสามครอบครัว เริ่มต้นก่อสร้างโรงแรมเดวามาด้วยกัน เพียงแต่ชนัทบิดาของเขาไม่ได้มีหุ้นส่วนอยู่ที่นี่ แต่เป็นคนที่ช่วยวิรุณซึ่งเป็นบิดาของวริศผลักดันธุรกิจโรงแรมจนเจริญเติบโต ด้วยสติปัญญาและความสามารถ ได้รับเพียงเงินเดือนก้อนใหญ่เท่าที่ตำแหน่งผู้บริหารคนหนึ่งจะได้รับ ทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่สุขสบายถึงไม่ได้เป็นลูกชายของเจ้าของโรงแรมชื่อดังเช่นเดียวกับวริศ แต่เขาก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี เพราะทั้งบิดาและมารดาของเขาทำงานให้กับโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเดวาทั้งคู่ทำให้มีรายได้มากพอที่จะส่งเขาเข้าเรียนโรงเรียนนานาชาติ ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับที่วริศเรียน มีบ้านหลังใหญ่ ที่วิรุณสร้างให้เป็นสินน้ำใจ ที่ชนัทอดทนทำงานอย่างหนัก ให้แม่เข้าไปพร้อมกับพ่อก่อนเถอะชานนท์ ไว้เลิกเรียนวันนี้ชานนท์ค่อยไปกับอาก็ได้ อาก็อยากไปดูรายการแข่งขันกอล์ฟคราวนี้เหมือนกัน ภาพของทรงภพน้องชายของวิรุณเลาหาวชโรดม ชายวัยกลางคนหน้าตาใจดีที่พูดจากับเขาอย่างนุ่มนวล ไม่เคยหลุดออกไปจากความทรงจำแม้แต่วันเดียว หากวันนั้นเขาไม่หลงเชื่อคำพูดแสนดีนั่น ป่านนี้ก็คงจะยังเหลือแม่อยู่สักคน ไม่ใช่ทิ้งให้เขาเคว้งอยู่ลำพังเช่นนี้ พ่อของเธอช่างเลือดเย็น และเธอก็คงเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นเช่นกัน เสียงความคิดในหัวของเขากระตุ้นเตือนก่อนที่จะหันขวับไปยังหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า หญิงสาวที่เขาไม่มีวันจะญาติดีด้วย ไม่แม้จะอยากยืนอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่เพราะคนที่เขารักที่สุดขอร้อง เขาจะไม่มีวันยอมให้เธอมาร่วมชายคาเดียวกับเขาเป็นแน่ หญิงสาวกระอึกกระอักไม่เห็นสายตาไม่เป็นมิตรที่ทำให้เธอชาวูบไปทั้งตัว เชิญคุณตามสบาย เขาย้ำคำนี้อีกครั้ง ก่อนที่จะตัดสินใจก้าวยาวๆออกไปจากบ้านในทันที เพื่อหนีความประดักประเดิด ที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง ชานนท์เดินไปยังรถสปอร์ตสีน้ำเงินเข้มที่จอดอยู่หน้าบ้าน เนื่องจากชัยคนขับรถของเขาลางาน ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะกลับแล้ว จึงไม่อยากใช้งานเวทซึ่งเป็นคนขับรถประจำตัวของวริศมากนัก เขาจึงเข้าไปรถของตัวเองที่คีรีธาราแกลนก่อนที่จะมาเขาใหญ่ เพราะโดยปกติแล้ว เขาก็ชอบที่จะขับรถไปไหนมาไหนเอง มากกว่าจะให้ชัยมาขับรถให้ งานของชัยจึงเป็นการขับรถให้ ในกรณีที่เขาต้องไปทำธุระเรื่องงานเท่านั้น หรือไม่ก็ตอนที่เขารู้สึกเหนื่อยล้าจนไม่อยากจะขับรถเอง ทอรุ้งมองตามรถที่พุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็วผ่านบานกระจกใส ก็จะทรุดนั่งลงอย่างอ่อนล้า จะทำอย่างไรเธอถึงจะทลายกำแพงหนาทึบที่ก่อตัวอยู่ในหัวใจของเขามานาน เขาไม่ใช่พี่ชายที่แสนสดใสร่าเริงอย่างที่เคยสัมผัสอีกแล้ว หัวใจของเขาคงเต็มไปด้วยความโกรธแค้น แต่เป็นความโกรธแค้นที่เธอพร้อมจะเข้าใจ และยอมรับ เพราะหากเธอโดนกระทำเช่นนั้น ก็คงจะยอมรับได้ยากเช่นกัน เสียงรถมาจอดที่หน้าบ้าน ทำให้หญิงชราที่อยู่บนบ้านไม้กลางสวนต้องเดินมาดูที่ระเบียงบ้าน ตะเกียงแก้วน้ำมันก๊าซถูกยกขึ้นมาส่องดูริมระเบียง เนื่องจากมืดค่ำป่านนี้แล้ว เพิ่งมีรถมาจอดที่หน้าบ้าน บ้านหลังนี้เป็นเรือนไม้แบบโบราณที่พริ้มเพลา หญิงชราเจ้าของบ้านไม่ยอมรื้อสร้างใหม่อย่างที่หลานชายขอร้อง เมื่อเห็นหน้าคนที่ตัวเองกำลังคิดถึงอยู่ตลอดเวลา ก้าวเท้าลงมาจากรถพร้อมกับข้าวของพรุงพรัง พริ้มเพลาก็ตะโกนเรียกขึ้นมาทันที อ้าวพ่อชานนท์หลานย่า มายังไงป่านนี้ละลูก นางทักขึ้นอย่างดีใจ ใบหน้ายับย่นเกลื่อนไปด้วยรอยยิ้มทันที เมื่อเห็นหลานชายสุดที่รัก สวัสดีครับคุณย่า ทำไมบ้านมืดแบบนี้ล่ะครับ ชายหนุ่มไม่ได้ตอบผู้เป็นย่า เพราะหาเหตุผลดีๆที่จะตอบไม่ได้ จึงได้แต่ยกมือไหว้ และมองไปรอบตัวอย่างแปลกใจ กับสภาพบรรยากาศมืดมิดบนบ้าน อ้อ วันนี้ไฟดับน่ะ นี่ก็ดับมาเป็นชั่วโมงแล้ว ย่ารอดูอีแย้มอยู่ ป่านนี้แล้วไฟยังไม่มา ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่า ขึ้นมาก่อนสิลูก เดินขึ้นมาดีๆ ระวังล่ะ บันไดมันคลอนๆอยู่ พ่อก็อย่าลงเท้าแรงนัก คนเป็นย่าร่ายยาวถึงละครเรื่องโปรด ที่คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ก่อนจะบอกเรื่องบันได ไฟดับหรือครับ บันไดคลอนแล้วจริงๆด้วยสิครับ ผมว่าคุณย่ารื้อบ้านสร้างบ้านใหม่เลยดีกว่า ผมจะได้ให้ช่างมาทำให้เลย ชายหนุ่มขย่มเท้าลงบนบันไดไม้เบาๆ เพื่อดูว่าชำรุดมากน้อยแค่ไหน โอ๊ยโอ๊ยไม่ต้องไม่ต้อง พรุ่งนี้ย่าเรียกตาแหวงมันมาซ่อมให้ก็ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องสร้างใหม่ให้มันเปลืองเงินเปลืองทองหรอก พ่อเก็บของพ่อไว้เถอะ ย่าจะอยู่บ้านหลังนี้ไปจนตายล่ะ แกไม่ต้องมากล่อมเสียให้ยาก ปู่เองเขาสร้างมากับมือย่าไม่ให้ใครมารื้อของย่าไปหรอก รองประธานแห่งคีรีธาราได้แต่ถอนหายใจยาว เพราะกล่อมอย่างไร ผู้เป็นย่าก็ไม่ยอมสักที เขาก็ห่วงความไม่ปลอดภัย เพราะอยากให้ได้อยู่อย่างสะดวกสบาย เรือนไม้บันไดสูงเช่นนี้ คนเป็นย่าจะเดินขึ้นเดินลงได้สักกี่วันกันเชียว เพราะเดี๋ยวนี้จะเดินจะเหินก็ต้องใช้ไม้เท้าค้ำถ่อเสียแล้ว แล้วอาชะเอมไปไหนล่ะครับ ชายหนุ่มถามถึงชะเอมผู้เป็นอา ซึ่งเป็นน้องสาวของบิดา และอยู่ดูแลผู้เป็นย่าอยู่ในบ้านหลังนี้มาตั้งแต่เขายังเด็ก อยู่ในครัวนั่นแหละ เพิ่งกินข้าวกินปลากันเสร็จ ก็เก็บจานชามไปล้าง แล้วเราล่ะ กินอะไรมาหรือยัง ยังครับ ตอบเสร็จก็คิดถึงอาหารหน้าตาน่ารับประทานบนโต๊ะที่บ้านของเขาวันนี้ แล้วอดหิวขึ้นมาไม่ได้ เขารู้ว่าเป็นฝีมือของเธอ เพราะอาหารแบบนั้นที่รีสอร์ทของเขาไม่มีขาย แต่รสมือยายนั่นเขาคงกินไม่ลง ชายหนุ่มเผลอยักไหล่น้อยๆ เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่า เขากำลังนึกถึงคู่อริอีกแล้ว ก่อนจะเอามือลูบท้องเบาๆ เพราะมันเริ่มส่งเสียงร้องครวญคราง เนื่องจากยังไม่ได้กินอะไรเลยมาตั้งแต่เที่ยง เขาตั้งใจว่ากลับมาถึงรีสอร์ทจะสั่งอาหารของรีสอร์ทมารับประทานที่บ้าน แต่ดันเจอยายตัวร้ายนั่งในครัวพอดี เขาก็เลยทำอะไรไม่ถูก แถมยังหลุดปากออกมาว่า แค่แวะมาเอาของ ถ้าอยู่นานก็เสียฟอร์มแย่ จึงต้องรีบบึ่งมาหาย่าในทันที แม่ชะเอม หล่อนมาพอดีเลย มีอะไรเหลือๆก็อุ่นให้หลานชายหล่อนกินสักหน่อยเถอะ พริ้มเพลาหันไปบอกกับชะเอมลูกสาวคนสุดท้อง ซึ่งเป็นหญิงวัยราว40ต้นๆที่กำลังเดินออกมาจากครัว โห คุณย่า ให้ผมกินของเหลือเหรอครับ บ่นเสียงอู้อี้ อ้าว ก็เรามาเสียมืดค่ำ จะโทรมาบอกก่อนสักคำก็ไม่มี ย่าจะเตรียมอะไรไว้ให้ทันล่ะ แล้วนี่ไฟก็ดับ จะทำกับข้าวกับปลาก็ลำบากลำบนมองอะไรไม่เห็น กินของเหลือไปก่อนเถอะพ่อคุณ พริ้มเพลาหันมาดุคนเรื่องมาก ที่ทำตัวออดอ้อนเป็นเด็กๆแบบนี้ มาตั้งแต่เล็กจนโต ครับ กินของเหลือก็ได้ครับ ว่าแล้วก็ทำหน้าอย่างกับคนปลงตกก่อนจะทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ไม้สักแกะสลักที่วางไว้ต้อนรับแขกภายในบ้าน พลางวางข้าวของที่หอบมาวางไว้บนเก้าอี้อีกตัวหนึ่งที่ตั้งไว้ติดกัน เดี๋ยวอาทำไข่เจียวหมูสับโปะให้ก็แล้วกันค่ะมีแกงส้มเหลืออยู่ ชะเอมเสนอ ครับขอบคุณครับ อาชะเอมน่ารักกับผมเสมอเลยใส่หอมแดงมาเยอะๆนะครับ หยอดคำหวานจนคนรับคำชมหน้าบาน ส่วนคนเป็นย่าได้แต่ส่ายหน้าไปมาเมื่อเห็นชะเอมรับคำเสียงใสเพราะลูกสาวกับหลานชายเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเสียทุกครั้ง ชะเอมก็เอาอกเอาใจหลานชายคนเดียวจนแทบจะไม่ให้ทำอะไรเลยไม่ว่าชานนท์เอ่ยปากให้ทำอะไรให้ก็เป็นได้ทำอย่างถวายหัวเสียทุกครั้งไป หลังจากที่ชะเอมเดินเข้าไปในครัวได้สักพัก ก็กลับมาพร้อมกับอาหารในจานซึ่งเป็นไข่เจียวร้อนๆโปะลงไปบนข้าวสวย และแกงส้มปลาช่อนที่แกงไว้ตั้งแต่เมื่อเย็น และกับข้าวที่เหลือจากมื้อเย็นอีก 2-3 อย่าง จัดใส่จานชามใหม่มาวางไว้กลางโต๊ะ ซึ่งคนหิวจัดนั่งอยู่ เพียงไม่นานอาหารทุกอย่างตรงหน้าก็ถูกจัดการจนไม่เหลือ ก่อนที่ชะเอมจะเก็บจานชามไปล้าง แล้ววันนี้จะนอนกับย่าหรือเปล่า พิมเพลาเอ่ยปากถามเมื่อเห็นว่าอิ่มแล้ว ครับก็นอนที่นี่ละครับชานนท์ตอบเพราะหากไม่นอนที่นี่เขาก็คิดไม่ออกว่าจะไปนอนที่ไหน อ้องั้นก็ไปอาบน้ำอาบท่าเถอะ จะได้นอนหลับพักผ่อนซะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นไปทำงานเร็วๆย่าว่าจะเข้าไปสวดมนต์สักหน่อย วันนี้สงสัยอียงอีแย้มคงไม่ได้ดูแล้วล่ะ นางว่าแล้วก็ยันกายลุกขึ้นพร้อมกับถือตะเกียงออกไปด้วยอ้าวคุณย่าผมก็มืดสิครับ หันไปหาคนเป็นย่าซึ่งกำลังถือตะเกียงที่ส่องแสงวอมแวมอยู่ห่างๆ อย่างเพิ่งรู้ตัวว่าย่ากำลังจะพาแสงสว่างที่มีอยู่เพียงริบหรี่ไปด้วย อ้อย่าลืมไป เออนี่เอาเทียนนี่ไปจุด จุดแล้วก่อนนอนก็อย่าลืมดับเสียด้วยล่ะ หญิงชราว่าแล้วก็เดินไปหยิบเทียนไขกับไม้ขีดไฟตราพญานาคที่อยู่ในลิ้นชักตู้ซึ่งตั้งไว้ติดผนังส่งมาให้ชายหนุ่มรับมาแล้วส่องดูกล่องไม้ขีดที่เขาไม่เคยเห็นมานาน คุณย่ายังใช้แบบนี้อยู่อีกหรือครับ คนช่างสงสัยหันไปถาม ไม่ใช้แบบนี้แล้วจะให้ใช้แบบไหน ตราพญานาคนี่ย่าใช้มาตั้งแต่เด็กยันสาวสาวยันแก่ แล้วจะใช้ไปยันตายนั่นแหละ คนเป็นย่าว่าก่อนจะเดินก้าวเท้าช้าๆไปยังห้องนอนของตัวเอง คนเป็นหลานยักไหล่เบาๆ อนุรักษ์นิยมจริงๆ พึมพำกับตัวเองก็จะจุดเทียนและเดินย่องกลิบไปยังห้องนอน เพราะหากเดินแรงไป กลัวว่าแสงไฟที่มีอยู่เพียงแรงเทียนเดียวจะดับวูบลงไปเสียก่อน คิดแล้วก็อดโมโหไม่ได้ที่ยายตัวร้ายนั่นเข้ามา แล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาวุ่นวายไปหมด ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย น้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบ คนที่เคยชินกับการนอนห้องแอร์อยู่ทุกค่ำคืน อดหงุดหงิดไม่ได้ เมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองเครื่องปรับอากาศในห้องนอนของตัวเอง ที่ตอนนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ในจะห้องน้ำที่มืดทึบ แต่ก็จำใจเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่ออาบน้ำอาบท่า ห้องน้ำกับห้องนอนนี้เท่านั้น ที่คนเป็นย่าอนุญาตให้เขาต่อเติมขึ้นมาเองได้ แต่ต้องใช้ผนังเป็นไม้เหมือนกับตัวบ้านเก่า เขาจึงมีห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวและติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ในขณะที่ห้องอื่นในบ้านหลังนี้ไม่มี เมื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว จึงถือเทียนออกมาจากห้องน้ำ มองหาที่รองสำหรับวางเทียนไม่เจอ จึงหยดน้ำตาเทียนลงบนโต๊ะไม้ และปักเทียนลงไป เพราะเห็นว่าเขาคงไม่ต้องจุดเทียนทิ้งไว้นานนัก เพียงเพื่อเสร็จธุระบางอย่างแล้วจะดับไฟนอน เพราะตอนนี้เขาทนเก็บความหงุดหงิดไว้คนเดียวไม่ไหวอีกแล้ว เขาต้องจัดการอะไรบางอย่าง เพื่อจะได้กลับไปนอนที่บ้านของตัวเองอย่างสมศักดิ์ศรี โดยที่ไม่มียายตัวร้ายนั่นเดินลอยไปลอยมาอยู่ในบ้านให้เขาผวาเล่น ว่าเธอจะมีแผนร้ายมาทำลายอะไรเขากับวริศเหมือนที่พ่อของเธอเคยทำ ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนที่วางไว้ที่ตู้หัวเตียงขึ้นมา โทรออกไปแล้วกรอกเสียงลงไปทันทีที่อีกฝ่ายรับสาย คุณวริศ ทำไมคุณแม่น้องสาวคุณไปพักที่บ้านพักแขกหลังไหนก็ได้สักหลัง ทำไมต้องให้มาอยู่บ้านผมด้วย ผมเป็นผู้ชาย อยู่ด้วยกันกับผู้หญิง คนเขาจะมองไม่ดี คุณไม่ห่วงชื่อเสียงน้องสาวคุณหรือไง เขาพยายามหาเหตุผลมาอ้าง อ้าว ก็ไหนนายบอกว่าจะอยู่บันดิฟนานจนถึงสิ้นเดือนนี่ ฉันก็เลยให้เขาไปพักระหว่างที่นายไม่อยู่ จะให้ฉันเปลี่ยนคำตอนนี้คงไม่ได้แล้วล่ะ นายก็รู้ชานนท์ คนอย่างนายวริศรักษาคำพูดเสมอ ตอบมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง รักษาคำพูด ใช่ คุณรักษาคำพูด คำพูดมันเป็นของคุณ แต่บ้านนี่มันของผม คนเป็นเจ้าของบ้านโวยวาย ในขณะที่คนปลายสาย แทบจะหลุดเสียงหัวเราะออกมา เพราะเขารับรู้ถึงอาการหงุดหงิดจนแทบคลั่งของคนที่เขารักเหมือนน้องชาย จนจินตนาการเห็นหน้ายุ่งๆ แบบคนโดนขัดใจลอยอยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจนทีเดียว เอาน่า นายก็เคยทำเพื่อฉันมาตั้ง10 ปี แล้วจะทำเพื่อฉันต่ออีกไม่กี่วัน จะเป็นไรไปเชียว นะ ให้น้องรุ้งเขาอยู่บ้านนายไปก่อน อีกครึ่งเดือนเดี๋ยวฉันกลับไปจัดการให้ แต่อาจจะเป็น1 เดือนนะเพราะดูคุณฝนเขาอยากจะพักผ่อนนานๆเสียด้วยสิ ปลายสายวางสายไปแล้วแต่คนต้นสายได้แต่เดินงุนง่านอยู่ในห้องก็จะล้มตัวลงนอนบนเตียงนอนอย่างหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ที่หาเรื่องเอายายตัวร้ายนั่นออกไปจากบ้านไม่ได้สักที สมาร์ทโฟนในมือจึงเป็นสิ่งเดียวในเวลานี้ที่จะช่วยทุเลาความหงุดหงิดลงไปได้บ้าง มือหนาจิ้มลงบนสมาร์ทโฟนเปิดโซเชียลเน็ตเวิร์กดูโน่นดูนี่เพื่อให้ผ่อนคลายความตึงเครียดของตัวเองก่อนที่จะผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนที่รอนแรมมาไกล แล้วยังมาเจอเรื่องน่าหงุดหงิดใจต่อเนื่องกันอีกหลายเรื่องในวันนี้ ชายหนุ่มขยับตัวเพราะรู้สึกร้อนอึดอัดจนหายใจไม่ออกกับกลิ่นเหม็นไหม้ซึ่งลอยอวนอยู่ในห้องที่มาพร้อมๆกับอาการแสบจมูกและเสียงเคาะประตูรัวๆดังมาจากด้านนอก ทำให้คนที่นอนหลับอยู่บนเตียงรู้สึกตัวตื่น ก็จะสะดุ้งแล้วลุกพรวดขึ้นมานั่งบนเตียงนอน เมื่อผนังอีกฝั่งหนึ่งไฟกำลังลุกโชนพร้อมกับควันพวยพุ่งโขมงเต็มห้องไปหมด เฮ้ยตายล่ะ ชายหนุ่มกระโจนพรวดออกมาจากเตียงแล้ววิ่งไปยังประตูทันที เปิดประตูออกไปก็เห็นชะเอมยืนหน้าตื่นอยู่ข้างนอกที่เปิดไฟไว้สว่างจ้าเพราะไฟฟ้าเพิ่งจะมาตอนที่เขาผล็อยหลับไป ไฟไหม้อาชะเอมช่วยผมด้วยช่วยเอาน้ำมาดับไฟที ชะเอมวิ่งไปคว้าถังใบใหญ่แล้วจ้วงน้ำในโอ่งวิ่งเรี่ยวน้ำมาราด แต่ระหว่างทางไปเอาน้ำกว่าจะมาถึงไฟก็ลุกลามจนไหม้ผนังไปจนเป็นรูโหว่ ขณะที่ชายหนุ่มวิ่งไปหิ้วน้ำอีกถังหนึ่งตามมาแล้วสาดโครมลงไป แต่ปริมาณน้ำกับไฟที่สวนทางกันทำให้เขาแทบจะทำอะไรไม่ถูกน้ำที่ขนมาได้ทีละถังกับไฟที่โหมขึ้นอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่เขาจะขนน้ำมาดับทันเพราะไม้เป็นเชื้อไฟอย่างดี ก่อนเขาจะคิดทำอะไรต่อไป ก็หันไปเห็นผู้เป็นย่าเดินงัวเงียออกมาจากห้องนอนแล้วตกใจจนหน้าซีดเผือดที่ผนังบ้านไฟกำลังลุกโชนตายตายตายแล้วบ้านฉันเร็วเร็วช่วยกันดับที นางร้องเสียงหลงด้วยความตกใจครับครับผมกำลังช่วยดับคุณย่าออกไปข้างนอกก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ชายหนุ่มพยายามดึงผู้เป็นย่าให้ลงไปข้างล่างแต่นางไม่ยอมลงไปพลางรีบสะบัดมือหลานชายออกแล้วรีบเข้าไปยังห้องนอนของตัวเองชานนท์รีบวิ่งตามไปเพราะคิดว่าย่าคงห่วงสมบัติจึงเข้าไปเอาเขากลัวว่าไฟจะลุกลามจนรับมือไม่ไหวและผู้เป็นย่าจะติดอยู่ในนั้นแต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือพริ้มเพลากำลังลากถังดับเพลิงสีแดงถูลู่ถูกังออกมาจากห้องนี่นี่ถังดับเพลิงรีบเอาไปดับซะ เขารีบไปคว้าเอามาเพราะดูแล้วว่าชะเอมกับเขาคงไม่มีปัญญาจะรับมือกับไฟที่กำลังลุกโชนนั่นแน่ๆ สวรรค์มาโปรดแท้ๆที่ย่าของเขามีเครื่องดับเพลิงอยู่ในบ้าน ชายหนุ่มรีบอ่านวิธีใช้อย่างรวดเร็วก่อนที่จะปลดสลักแล้วฉีดไปยังผนังห้องที่ไฟกำลังลุกลามออกมาด้านนอกฟองฟู่สีขาวโพลนถูกฉีดออกไปจากถังสีแดงทำให้ไฟที่กำลังลุกโชนจนเกือบถึงเพดานบ้านค่อยๆมอดลงจนเห็นผนังบ้านเสียหายไปทั้งแถบบางส่วนก็เป็นรูโหว่มองทะลุเข้าไปในห้องนอนได้ชัดเจนบางส่วนก็ไหม้จนเป็นถ่านโชคดีที่ย่าของเขาถึงจะประหยัดอย่างไรแต่ก็ยังซื้อถังดับเพลิงที่มีความสามารถในการดับไฟไหม้ระดับ 10A ซึ่งสามารถดับเพลิงที่ไหม้สูงขนาดนี้ได้ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่มั่นใจว่าบ้านหลังนี้จะเหลือแต่ตอหรือไม่ชานนท์วางถังดับเพลิงลงก่อนที่จะทิ้งตัวลงนั่งบนพื้นอย่างหมดแรงเมื่อไฟมอดดับลงไปหมดแล้วทิ้งไว้เพียงเศษซากความเสียหายและแววตาตื่นตระหนกของผู้เป็นย่าที่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนมาเป็นสายตาแห่งการตำหนิติติงถึงความสะเพร่าของเขาที่ทำให้เขาเสียวสันหลังวาบเพราะรู้ดีว่าย่ารักบ้านหลังนี้เท่าๆกับรักชีวิตของตัวเองเพราะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดทางจิตใจ เนื่องจากปู่ของเขาเป็นคนสร้างไว้ก่อนจะเสียชีวิตขอโทษครับคุณย่าผมทำบ้านคุณย่าไฟไหม้ คุณย่าอย่าโกรธเลยนะครับพรุ่งนี้ผมจะให้ช่างมาซ่อมให้ใหม่ กล่าวขอโทษเสียงอู้อี้อย่างสำนึกผิด ย่าไม่ได้โกรธที่บ้านไฟไหม้แต่โกรธที่ไม่ระวังบ้านไหม้มันสร้างใหม่ได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาอีกคนย่าจะทำยังไงฮึถ้าตื่นไม่ทันโดนไฟคลอกอยู่ในห้องย่าคงขาดใจ นางว่าน้ำตาลื้นเพราะเสียลูกชายไปแล้วหนึ่งคนอย่าให้ต้องเสียหลานชายไปอีกคนเลย ขอโทษครับคุณย่าต่อไปผมจะระมัดระวังว่าพลางขยับไปกอดผู้เป็นย่าไว้นิ่งพลางนึกตำหนิตัวเองที่ไม่คิดอะไรให้ลึกซึ้ง เอาเถอะไปนอนเถอะไป พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บกวาด โชคดีที่หลับที่นอนไม่โดนเผาไปด้วยนางว่าพลางมองผ่านรูโหว่ของผนังห้องเห็นเตียงนอนที่ยังพอจะนอนให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปได้ รองประธานแห่งคีรีธาราถอนใจยาว นี่มันคือวันวินาศสันตโลอะไรของเขาที่เจอแต่เรื่องแย่ๆมาทั้งวัน ก็จะเดินเข้าห้องของตัวเองเขาต้องทนนอนในห้องที่เหม็นกลิ่นควันไฟ นี่ไปจนกระทั่งเช้าเพราะไม่ว่าเขาจะหนีไปนอนที่ไหนในบ้านหลังนี้ ก็ล้วนแต่ได้กลิ่นควันไฟคละคลุ้งไปหมดและบ้านหลังแค่นี้เขาจะหนีไปไหนได้ คิดแล้วก็อดโทษตัวต้นเหตุไม่ได้ที่ทำให้เขาต้องอัปเปหิตัวเองออกมาจากบ้านแล้วต้องเจอกับเรื่องร้ายๆซ้ำแล้วซ้ำอีก ตั้งแต่มาถึงก็ไฟดับเลยต้องทนกินของเหลือแล้วยังจะทำไฟไหม้บ้านอีก ซวยซวยจริงๆ เขาบ่นกับตัวเองอย่างหัวเสีย ยิ่งเมื่อคิดว่ายายตัวร้ายนั่นคงกำลังนอนหลับสบายอยู่ในบ้านของเขา ในขณะที่เขาต้องนอนทนร้อนและทนกลิ่นเหม็นไหม้อยู่แบบนี้ แล้วความหงุดหงิดยิ่งพุ่งทะลุจุดเดือด ไหนเขาจะต้องทนให้ยายเด็กแสบนั่นอยู่ที่บ้านของเขาจนกว่าพี่ชายของเธอจะกลับมา ซึ่งเขาก็จะปล่อยให้เธออยู่ดูแลคีรีธาราเดินเขาใหญ่ตามลำพัง อย่างที่พี่ชายของเธอบอกไว้ไม่ได้แน่ เพราะเขาไม่มีวันวางใจว่าลูกศัตรูจะไม่คิดแผนร้าย เพื่อเอาคืนที่เขากับวริศร่วมกันวางแผนเพื่อจับพ่อของเธอใส่คุกเป็นแน่ เธอต้องมาที่นี่พร้อมกับแผนการร้ายเหมือนกับพ่อของเธอ ส่วนคืนนี้เขาก็ทำไฟไหม้ห้องนอนที่นี่เสียแล้ว และพรุ่งนี้เขาจะไปนอนที่ไหน คำถามค้างอยู่ในหัว ก่อนจะหลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อน ค่ะจบบทที่3แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พี่ชานนท์ของเรา น่าสงสารเสียเหลือเกิน บ้านตัวเองก็อยู่ไม่ได้ มาบ้านย่าก็ดันทำไฟไหม้บ้านซะอีก แล้วมาติดตามฟังกันต่อนะคะว่า พี่ชานนท์จะทำอย่างไรต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ